อาจารย์แลเนี่ยได้ยกคำพูดของผู้นำแรงงานในช่วง สามสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้ว แต่คำพูดของท่านเนี่ยยังเป็นอมตะอยู่ทุกวันนี้คือ จะให้เรียกร้องค่าแรงเมื่อไหร่ล่ะ เศรษฐกิจดีก่อนค่อยขึ้นค่าแรง หรือให้ค่าแรงเนี่ยตามเศรษฐกิจจะเอาตอนไหน เศรษฐกิจตกต่ำเงินก็ไม่พอก็ต้องขอขึ้นค่าแรง จริงๆแล้วมันมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างคะคุณกวีคะ
ประเด็นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจะ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย หรือใครจะบอกว่า
อ่า
พันหนึ่ง เนี่ย ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีที่
อ่า
อ่า ยกระดับนะครับของรายได้ของคนไทยขึ้นมา เชื่อว่าทุกประเทศหรือว่าทุกสิ่งในธรรมชาติเนี่ยล้วนแล้วอยู่ด้วยได้ด้วยความสมดุลนะครับ มันไม่มีคำว่าเท่าไหร่ถึงจะดี เพราะฉะนั้นไอ้ผมว่าถ้า หกร้อย แล้วมันสมดุลผมไม่ว่าเลย แล้วถ้ายิ่งถ้า พันหนึ่ง แล้วสมดุลผมก็ไม่ว่าเลย คำถามก็คือว่าไอ้เท่าไหร่ล่ะคือสมดุล
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เท่าไหร่คะคือสมดุลอืม
นั่นแหละ คือไม่มีคำตอบนั้นคือไม่มี เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยความสมดุลไม่เท่ากัน
เนาะ ค่ะ
เอาคุณลองไปซื้อมาม่าในประเทศญี่ปุ่นดูสิ
อ่า อืมอืมอืม
คุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ คุณลองไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์สักชิ้นหนึ่งในประเทศสวิสตอนนี้สิ
อืม
อ่า ถ้าใครเคยไป ถ้าใครไปยุโรปจะรู้ว่ากาแฟแก้วหนึ่งมันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าความสมดุลมันมันมีความหลากหลายมากนะ เพราะฉะนั้นค่าจ้างแรงงานในแต่ละประเทศจะไม่เท่ากัน สิ่งที่ผมอยากจะให้มองตรงนี้นิดนึงก่อนว่า
ค่ะ
อ่า เราไม่ได้ถกเถียงประเด็นว่าค่าแรงควรจะสูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าอาจารย์แลพูดถูกมากเลยก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยคนที่ เอ่อ อยู่ในระดับที่ได้เงินเดือนหรือว่าค่าจ้างแรงงานต่ำที่สุดเนี่ยเขาต้องอยู่ได้
ค่ะ
อ่ะ ซึ่งพูดกันตามตรงวันนี้ก็คืออยู่ไม่ได้ อ่ะ พูดจริงๆมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรของประเทศไทย
อืม
ซึ่งตอนนี้คนที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสาม ล้านคนในประเทศไทย
อืม
จากทั้งหมด หกสิบห้า ล้านคนที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นเรากำลังช่วยคนกลุ่มหนึ่ง สองถึงสาม ล้านคนนะครับ
อืม
อ่า เพื่อให้เขามี มี มีรายได้ที่ดีขึ้น แต่สิ่งที่ต้องเราต้องระมัดระวังมากที่สุดในการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอย่างที่อาจารย์พูดไปถึงคือการเอาเปรียบของผู้ อ่า ของผู้ประกอบการนะครับ
อืม
ที่เขาจะปรับราคาเพิ่มขึ้นตามไหม เพราะว่าต้นทุนยังไม่มาหรอก แต่เขาเห็นแล้วล่ะว่าต้นทุนกำลังจะมา
อืม
อ่า แน่นอนครับ ผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวผมจ้างพนักงานสองคน ผมต้องลดคนหนึ่งไหม อ่า ผมต้องลดคนหนึ่งไหม
อืม
เพื่อ เพื่อที่จะให้ต้นทุนของเราเนี่ยเท่าเดิม หรือถ้าจะจ้างสองคนอยู่ไม่อยากจะไล่คนออก ผมก็ต้องมีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น เขาก็ต้องจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว เขาก็ต้องขายก๋วยเตี๋ยวเราแพงแน่นอนครับ เขาก็ต้องขายข้าวผัดกะเพราเราแพงแน่นอนครับ
แต่ง
เพราะว่าจากเดิมที่เขาจ้างค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อยห้าสิบ บาท เขาจ้างขึ้นไปหกร้อยบาท อ่า ต้นทุนแรงงานเป็นต้นทุนหนึ่งที่อยู่ในนั้น จะแค่แม้จะไม่ใช่ต้นทุนหลัก แต่เป็นต้นทุนที่เห็นได้ ชัดเจนที่สุดนะครับ